เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานตรงนี้ก็พอที่จะยืนยันได้ว่าวิปัสสนามีอารมณ์เป็นบัญญัติและก็ปรมัตถ์ไปพร้อมกัน นะครับไปพร้อมกันแต่ว่าบัญญัติในที่นี้เนี่ย ไม่ได้บัญญัติในบุคคลบัญญัติที่พวกเราเคยเรียนมาเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นบัญญัติพิเศษท่านจึงกล่าวว่าบัญญัติพิเศษ ไม่ได้ในบัญญัติที่เป็นบุคคลบัญญัติที่ท่านบัญญัติไว้ใน คัมภีร์บุคคลบัญญัติทั้งหลายนะครับไม่ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นตัดชาบัญญัติและก็เป็นบัญญัติพิเศษท่านจึงกล่าวไว้อย่างนี้แล้วก็นับเนื่องอยู่ในธรรมนี่แหละครับปริตตธรรมมหคตธรรม อดีตปัจจุบันและก็อนาคต แบบเดียวกันเลย แล้วก็ได้ทั้งภายในภายนอกแบบเดียวกันเลยนะครับท่านจึงกล่าวว่าเป็นบัญญัติพิเศษ แต่ถามว่า เมื่อไปเห็นบัญญัติอย่างเงี้ยมันออกจากสังขารไหมมันก็ต้องออกเพราะมันอยู่ด้วยกัน อ่ามันอยู่ด้วยกันนั่นเองเพราะฉะนั้นการเห็นไตรลักษณ์กับสังขารนี่จึงเป็นไปด้วยกันนะครับ ไม่สามารถที่จะแยกกันได้ เพราะฉะนั้นเวลาท่านกล่าวว่า วุฒานคามินีวิปัสสนามีอารมณ์เป็นอะไร ท่านจะตอบทันทีว่ามีอารมณ์เป็นลักษณะ และลักษณะเป็นอะไรท่านก็จะขยายออกมาว่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ปรมัตถ์แต่ไม่ได้จะเป็นธรรมที่จะพึงกล่าวว่าเป็นปรมัตถ์แต่เป็นบัญญัตินั่นแหละ แต่ก็ชื่อว่าวิปัสสนามีอารมณ์เป็นสังขารเป็นปรมัตถ์นะ เนื่องจากว่า ไตรลักษณ์ทั้งหลายไม่พ้นไปจากสังขารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องถือไว้ว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็คือเห็นทั้งบัญญัติปรมัตถ์พร้อมกันในวิปัสสนาญาณนั้นๆนะครับ เห็นไปพร้อมกันครับรู้ได้ยังไงก็รู้ได้ในอุปมา อุปมาชัดเจนมากที่ท่านยกมาเรื่องบาตร นะครับเรื่องบาตร ตอนที่ ภิกษุแสวงหาบาตรต้องการบาตรใช่ไหมครับเป็นอุปมาของผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ไอ้ที่เราบอกว่าปฏิบัติผิดปฏิบัติถูกเอาตัวนี้ไปเทียบได้เลย ว่าจะเห็นไตรลักษณ์ในเริ่มจากตรงไหน นะผู้ปฏิบัติตอนแรกแสวงหาบาตรนั่นแหละเห็นบาตรแต่ว่าไม่เห็นรู เมื่อเห็นบาตรแล้วค่อยสอดส่องดู รูของบาตร นะครับเราไม่อาจที่จะเห็นรูของบาตรก่อนที่จะเห็นบาตร อันนี้เป็นเป็นปกติ นะปกติของคนที่จะ แสวงหาบาตรนั่นแหละพูดง่ายๆอันนี้เป็นอุปมาของผู้ปฏิบัตินะครับผู้ปฏิบัติว่าต้องเห็นบาตร ก็คือนามรูปนั่นเองครับ แล้วค่อยพิจารณาดูอาการของบาตรนั้น ก็คือรูปรากฏรูสามช่อง ก็คือไตรลักษณ์นั่นเองครับท่านอุปมาอย่างนี้เพราะเราเห็นบาตรแล้วก็ตอนแรกก็เป็นนามรูปปริเฉทญาณไม่ปรากฏไตรลักษณ์ นะแต่ตอนที่เราไปเจริญสมสนญาณเราก็เห็นรูของบาตรก็คือเห็นไตรลักษณ์นั่นเองนะครับของ นามรูปที่เรากำหนดมาตั้งแต่ตอนแรกๆนั่นแหละ นะเรากำหนดมาดีเท่าไหร่เราก็ค่อย จะมาเห็นตามมา อันนี้เป็น กรณีพิเศษนะครับผมดูกลับไปกลับมาก็นิมนต์พิจารณานะครับนิมนต์พิจารณา
นี่ท่านนิมนต์ให้พิจารณา
พิจารณาแล้วถือเอาครับ
ให้ถือเอาด้วย
พิจารณาแล้วค่อยถือเอา
พิจารณาแล้วถือเอานี่
ผม
ที่
ดูตามหลักฐาน
แสดงให้เห็นตอนแรกนะอาจารย์แขกนะ วุฒานาคามินีวิปัสสนาเนี่ยมีอะไรเป็นอารมณ์ท่านบอกมีลักษณะเป็นอารมณ์ เนี่ยตามหลักฐานคัมภีร์ และลักษณะเนี่ยเป็นอะไรนะท่านบอกมีคติเป็นบัญญัติ ไม่ใช่ธรรมที่จะพึงกล่าวว่า มีอยู่โดยปรมัตถ์ ทีนี้ ท่านก็แสดงอุปมามาตามลำดับและสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย นี่ที่ขีดเส้นใต้นี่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  วุฒานะคามินีนั้นน่ะ ย่อมออกจากสังขารด้วยญาณที่มีอารมณ์เป็นสังขารเท่านั้น เนี่ยเนี่ย สังขารารัมมะเนเนวญาเนนะสังขารโตวุฒาตินี่กำลังพูดถึงวุฒานะคามินีวิปัสสนานะ ย่อมออกจากสังขาร เพราะว่าเวลาที่ วิปัสสนาเนี่ยกระทำรูปนามให้เป็นอารมณ์ และเมื่อสิ้นสุดวิถีลำดับวิถีของวิปัสสนาเนี่ยมันจะเข้าสู่วิถีที่กระทำมรรคให้เกิดขึ้น ฉะนั้นใน คราวที่พูดถึงวุฒานคามินีเนี่ยท่านจะกล่าวถึงสังขารุเบกขาญาณและก็อนุโลมญาณ เนี่ย ในคราวนั้นก็จะมี ญาณที่มี สังขารเป็นอารมณ์แต่สังขารนั้นน่ะก็มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าผู้ที่ยิ่งด้วย ศรัทธา นะ ก็จะมี อนิจจลักษณะเนี่ยเป็นอารมณ์ นะ ฉะนั้น ในข้อความตรงนี้นะท่านบอกว่าย่อมออกจากสังขารอะไรย่อมออกจากสังขารก็วุฒานาคามินีวิปัสสนานั่นแหละ ด้วยญาณที่มีสังขารนั่นแหละเป็นอารมณ์ ฉะนั้น การเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยท่านจะกล่าวในลักษณะ ที่เป็นไปในลักษณะแบบนั้น ฉะนั้นเวลาที่ท่านแสดงรูปวิเคราะห์จึงบอกว่าเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เห็นสังขารอย่างเดียว แต่พูดว่าเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ และสังขารนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่บัญญัติ แต่สังขารนั้นมันมีลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และเวลาที่ท่านแสดงเกี่ยวกับอารมณ์ของวิปัสสนา ตั้งแต่สัมมสนญาณเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะพูดถึงไตรลักษณ์ ตรงนี้แหละที่ท่านบอกว่าไตรลักษณ์เนี่ยเป็นบัญญัติพิเศษ ตัชชาบัญญัติ แต่ถ้าจะถามว่าแล้วมันมีอะไรเป็นอารมณ์แล้วก็กลับไปที่รูปวิเคราะห์ เห็นสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็มีปรมัตถ์ที่มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละเป็นอารมณ์ เนี่ย คำถามก็เลยว่าแล้วมันมีบัญญัติหรือปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ก็มีปรมัตถ์ที่มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละเป็นอารมณ์เราต้องตอบแบบนี้ ก็จะแบบที่ท่านอาจารย์ว่าแต่ทำไมจึงไม่บอกว่ามีบัญญัติเป็นอารมณ์เพราะบัญญัติมันไม่มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาที่พยายามไม่ตอบแบบนี้ ให้ตอบว่ามีสังขารเป็นอารมณ์ เพราะอะไรเพราะสังขารมันจะมีลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อย่าไปบอกว่ามีบัญญัติเป็นอารมณ์ ถ้าหากว่าจะบอกว่ามีบัญญัติเป็นอารมณ์ต้องบอกว่าตัดชาบัญญัติต้องตอบให้เต็มและตัดชาบัญญัติมันคืออะไร มันไม่ใช่สภาวธรรม และมันก็ไม่ใช่ขันธวิมุตติเพราะมันเนื่องกัน ก็คือ มันเป็นไปกับสังขาร มันเป็นลักษณะของสังขาร นะ เหมือนกับเรามอง เห็นบาตรที่มีรูพอมองบาตรไปน่ะ รูไม่ต้องทำโดยประการอื่นนะแค่มองไปที่บาตร และบาตรมันมีช่องทะลุ เราก็เชื่อว่าเห็นบาตรที่มีลักษณะแบบนั้น ถามว่าเห็นก่อนเห็นหลังก็มองปั๊บก็เห็นรู้ว่าบาตรมีรู เนี่ยเวลาที่สังขารปรากฏโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแก่ปัญญาของบุคคลนั้น นะก็จะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในสังขารนั้น นี่คือ ข้อความที่ท่านแสดงไว้ นั้นจะตอบว่าเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ถ้าโดยหลักการก็คือ สังขารก็เป็นปรมัตถ์แต่มันมีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเข้ามากำกับด้วย นะ
ครับ ครับ อาจารย์
นิมนต์ฮะ
จริงๆแล้วในส่วนของไอ้ตัวไตรลักษณ์นะที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่นะฮะจริงๆผมพูดถึงตัวอาการ
อาการ
ครับมันต้องเห็นอาการน่ะอาการของมันน่ะ อาการนั้นน่ะเขาเรียกว่า ไตรลักษณ์แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ตัวนั้นมันเป็นบัญญัตินะมันมีความเกี่ยวเนื่องกันกับ ปรมัตถ์ อาการนั้นเพราะถ้าหากว่าเอาไตรลักษณ์มาเป็นในส่วนของปรมัตถ์อีกมันก็จะมีไตรลักษณ์ในไตรลักษณ์อีก ถ้ามันมีสภาวะไอ้ตัวอนิจจังเนี่ยมันก็จะมี อนิจจังทุกขังในอนัตตาในตัวอนิจจังอีก มันก็จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ ท่านก็เลยไม่ได้พูดถึงในส่วนของอะไร เป็นในส่วนของ สังขารธรรมใช่ไหม จะเป็นตัชชาบัญญัติไปที่มันเกี่ยวเนื่องกันกับไอ้ตัวสภาวะของมันน่ะ เป็นอย่างนี้
คือ ที่ไม่ได้ตอบว่ามันเป็นบัญญัตินะก็เพราะว่าเวลาที่ท่านแสดงนะ บัญญัติมันจะมีไม่มีความเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต บัญญัติจะไม่ถูกสงเคราะห์ว่าเป็นปริตธรรมหรือมหคตธรรม บัญญัติไม่ถูกจัดว่าเป็นภายในภายนอก ธรรมที่จะกล่าวได้ว่าเป็นปริตธรรมมหคตธรรมเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกมันเนื่องกับ สังขารธรรม เนื่องกับสภาวธรรม ฉะนั้นเวลาที่กล่าวถึงว่าวิปัสสนามีอะไรเป็นอารมณ์เราก็ต้องตอบไปตามหลักการนั่นแหละ มีสังขารที่มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอารมณ์ นะเป็นแบบนี้ จะให้ฟันธงว่าตกลงเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ก็บอกแบบนี้แหละมันคือปรมัตถ์ ที่มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ
จะออกตรงนี้นี่ผมเข้าใจตรงนี้
อ่าอาจารย์ ครับ
คือตรงที่ท่านยกมาอธิบาย ที่เรียกว่า วุฒานคามินีวิปัสสนานี้นะครับ
ครับครับใช่ฮะ
แล้วก็เป็นการออกจากสังขารเนี่ย ที่ท่านยกขึ้นมาอธิบายตรงนี้ก็เนื่องจากว่า มีอาจจะมีผู้ที่สงสัยว่าอ้าว วิปัสสนา ที่เป็นวุฒานคามินีมีอารมณ์เป็นลักษณะหรือออกจากสังขารอย่างไรท่านก็เลย ยกมาตรงนี้แล้วก็เป็นวิปัสสนาที่ ใกล้ต่อการบรรลุมรรคนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ มีไตรลักษณ์มาแล้ว นะครับตั้งแต่สัมมสนญาณก็มีไตรลักษณ์มาแล้ว ท่านก็เลยยกมาตรงนี้ให้นะเพื่อที่จะให้รู้ว่า นะแม้จะมีอารมณ์เป็นไตรลักษณ์แต่ตอนที่เป็นวุฒานคามินีก็ชื่อว่าออกจากสังขาร ผมเข้าใจว่าความ เน้นหนักในการเจริญ การเห็นไตรลักษณ์หรือว่าการกำหนดรู้สังขารเนี่ยอาจจะต่างกันในวิปัสสนาญาณนั้นๆด้วย นะครับท่านจึงยกมาแสดงไว้ในที่นี้นะ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับผมดูจากตรงนี้แล้วท่านยกมาอธิบายตรงนี้ก็แสดงว่าวิปัสสนาญาณต้นๆที่เห็นไตรลักษณ์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันกับตรงนี้ด้วย แล้วก็การออกจากสังขารตรงนี้ด้วย ก็เลยยกขึ้นมาให้เห็นแล้วก็อุปมาเหมือนกับ ร่างกายที่ปรากฏเหมือนกับซากศพใช่ไหมครับรูปนามที่ปรากฏเหมือนกับซากศพที่ห้อยบนคอ อันนี้ท่านพูดถึงอาการที่เข้าไปเห็นนะ เข้าใจว่ามีความแตกต่างกันนะครับในการออกจากสังขารตรงนี้จึงได้ชื่อว่าวุฒานคามินีวิปัสสนา นะครับ
เห็นครับนิมนต์ท่านอาจารย์
ขอโอกาสนะครับ นั่งฟังเรื่อง ไตรลักษณ์ เป็นอาการพิเศษเป็นบัญญัติพิเศษ ของรูปนาม มันจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับท่านก็บอกว่าเป็นบัญญัติพิเศษ คือไม่ใช่ตัวรูปนาม แต่รูปนามน่ะมี มีอาการพิเศษอย่างนี้ ไม่ได้มี อาการสามอย่างเนี่ยไม่ไม่ได้มีอยู่ที่อื่น แต่มีอยู่ที่รูปนาม เป็นบัญญัติก็จริงแต่ว่า อาศัยปรมัตถ์ ไม่ใช่บัญญัติทั่วๆไป เพราะฉะนั้นคำว่าบัญญัติบัญญัติเนี่ย ไม่ควรจะไปรวมกับคำว่าบัญญัติที่ไม่มีสภาวะ บัญญัติอื่นๆนะครับ ทีนี้ผมขอ โยงไปถึงเรื่อง อิริยาบถ ที่เรา พูดถึงเรื่องหมวดอิริยาบถ อิริยาบถนั่นก็ท่านก็บอกว่าเป็น เป็น ปรมัตถานุโลม เออคล้ายๆกับเป็นบัญญัติ แต่ก็ไม่ใช่บัญญัติทั่วๆไป ท่านจึงเรียกว่า ปรมัตถานุโลมอนุโลมว่าเป็นปรมัตถ์ นะครับ ทีนี้ ผมฝากตรงนี้ไว้นะครับว่า นี่นี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วฝากไว้ในชั่วโมงต่อๆไปว่า คำว่าบัญญัติของทั้งสองอย่างเนี่ยคือ ไตรลักษณ์กับ บัญญัติที่ที่เราไปพบในฎีกาบอกว่า ไม่ใช่บัญญัติทั่วๆไปนะอิริยาบถเนี่ย แต่เป็นบัญญัติที่ อนุโลมว่าเป็นปรมัตถ์นะ คือถ้าไม่มีปรมัตถ์แล้ว มันมีอิริยาบถไม่ได้ นะครับ ก็ ฝากไว้เพื่อวินิจฉัยในครั้งต่อๆไปที่ทั้งสองนี่มาโยงถึงกันครับ
ครับมันจะมีอยู่ข้างหน้าครับอาจารย์ ครับ ทีนี้นะ เห็นโยมเห็นตัวอักษรดำๆนะ เนี่ยอันนี้อยู่ในฎีกาเมื่อสักครู่เนี่ยพูดแบบคร่าวๆอันนี้ก็จะอ่านให้ฟังเลยนะ อาจารย์ผู้สอบถามเมื่อสำคัญว่าครั้นเมื่อความที่วิปัสสนา ขั้นวุฒานคามนีของพระโยคาวจรผู้ออกจากสังขาร โดยเป็นอนิจจะเป็นต้น มีลักษณะเป็นอารมณ์มีอยู่ การออกจากสังขารทั้งหลายก็ไม่พึงมี เข้าใจตรงนี้ไหมโยม คือถ้าหากว่ามีลักษณะเป็นอารมณ์ ลักษณะเป็นอารมณ์เนี่ยลักษณะ เป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ ถ้าพูดตามเมื่อสักครู่เนี่ยมีคติเป็น มีคติเป็นบัญญัตินะชื่อว่าลักษณะมีคติเป็นบัญญัติไม่พึงกล่าวว่าเป็น มีอยู่โดยปรมัตถ์ฉะนั้น ในขณะที่มีลักษณะเป็นอารมณ์ ชื่อว่าออกจากสังขารได้ไหม ก็ไม่พึงออกจากสังขาร แต่ครั้นเมื่อความที่วิปัสสนาขั้นวุฒานคามินีของพระโยคาวจร ผู้ออกจากสังขารโดยเป็นอนิจจะเป็นต้น คือมีสังขารเป็นอารมณ์นั่นแหละ แต่มันมีสังขารที่มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นต้น นะ มีสังขารเป็นอารมณ์มาอยู่การแทงตลอดลักษณะพึงมีได้ เข้าใจตรงนี้ไหมเพราะมีสังขารนั่นแหละ จึงสามารถรู้ลักษณะได้ ความหมายเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีสังขารรู้ลักษณะไม่ได้ ถ้าจะบอกว่ามีลักษณะเป็นอารมณ์ เชื่อว่าออกจากสังขารไม่มี เพราะว่าไอ้ลักษณะมันไม่ใช่สังขาร แต่ถ้าหากว่า รู้สังขารไอ้สังขารมันมีลักษณะ เมื่อคุณใส่ใจสังขารเนี่ยคุณจะมีโอกาสรู้ลักษณะได้ เนี่ย ก็วิปัสสนาที่เป็นวุฏฐานคามินีมีอะไรเป็นอารมณ์นะแม้ลักษณะทั้งหลาย ย่อมเป็นอันชื่อว่าอันภิกษุแทงตลอดแล้วด้วยญาณอันเป็นไปอยู่ในสังขารทั้งหลาย มีความเป็นต้นว่าอนิจจังไม่เที่ยง เพราะการถือเอาสังขารโดยอาการนั้นเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าลักขณารมนาคือมีลักษณะเป็นอารมณ์ นะ ก็คือมีลักษณะเป็นอารมณ์ท่านอาจารย์เมื่อจะแสดงว่าวิปัสสนาที่เป็นวุฏฐานคามินี ที่มีสังขารเป็นอารมณ์นั่นแหละ ท่านก็กล่าวว่ามีลักษณะเป็นอารมณ์ ด้วยข้ออธิบายตามที่กล่าวแล้วจึงได้กล่าวคำว่าลักขณังนามะที่ชื่อว่าลักษณะ จริงอยู่ลักษณะที่ถูกถือเอาแต่ละส่วนว่าความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา นะชื่อว่าปัญญัติคติกังมีคติเป็นบัญญัติ ซึ่งไม่มีอยู่จริงโดยปรมัตถ์ นะ ท่านกล่าวแบบนี้ มันไม่มีจริงโดยปรมัตถ์นะ คือไอ้ความไม่เที่ยงเนี่ยมันไม่มีจริงอยู่โดยปรมัตถ์ แต่มันเป็นลักษณะของปรมัตถ์ เข้าใจตรงนี้เข้าใจตรงกันไหมฮะ
ก็อ่า
ความไม่เที่ยงมันไม่มีอยู่จริงโดยปรมัตถ์แต่มันเป็นลักษณะของปรมัตถ์
ครับ คือตรงนี้เนี่ย ท่านจะบอกถึงลักษณะของปรมัตถ์ ทีนี้ลักษณะปรมัตถ์เนี่ยมันก็มีวิเศษลักษณะกับสามัญลักษณะ แต่พอไปวิเศษลักษณะกลับเป็นปรมัตถ์ แต่พอสามัญ สามัญลักษณะกลับเป็นบัญญัตินะครับ ท่านก็จะอธิบายความต่างกันเราต้องรู้ความต่างกันสองอย่างเนี้ยเราจึงจะเข้าใจได้ว่าอันนี้เป็น ปรมัตถ์อันนี้เป็นบัญญัตินะครับ ถ้าเป็นวิเศษลักษณะเนี่ย คือเราเห็นอาการของปรมัตถ์แล้ว และก็สามารถแยกออกมาเป็นสภาวะหนึ่งต่างหาก อันนี้นี่เขาเรียกว่าปรมัตถ์แท้ เห็นความเย็นความร้อนปุ๊บแล้วก็แยกออกมาว่าเนี่ยมันเป็น ปฐวีธาตุเห็นความอ่อนความแข็งแยกออกมาเป็นปฐวีธาตุถ้าแยกออกมาได้อย่างนี้ก็เรียกว่าปรมัตถ์แท้
เป็นเตโชธา
แต่ทีนี้เราไปเห็นอาการอนิจจังทุกขังอนัตตาเราแยกออกมาไม่ได้
ใช่ไม่สามารถ
เพราะถ้าเราแยกออกมาปุ๊บ รูปจะเที่ยงนะโยมเพราะว่าไปแยกนอกแล้ว นามก็จะนามก็จะไม่มีอาการแล้วใช่ไหมมันแยกมันแยกไม่ได้แยกออกจากรูปจากนามไม่ได้ เพราะการแยกไม่ได้เนี่ยเองท่านจึงกล่าวว่าเป็นบัญญัติ ต้องเข้าใจว่าแยกออกมาต่างหากไม่ได้นี่เองจึงเป็นบัญญัติ ไม่เหมือนกับวิเศษลักษณะซึ่งแยกออกมาได้นะครับ
เข้าใจไหมตรงนี้ท่านเก่ง
ผมเข้าใจครับเกี่ยวกับบางทีเกี่ยวกับผมว่าจะสับสนเกี่ยวกับบัญญัตินะ คำว่าอาการกับลักษณะเนี่ย บางทีไม่เข้าใจกันครับ
อืม
อย่างอาการท่าทางที่นั่ง กับลักษณะที่ที่อาจารย์พูดถึงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เนตตาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อย่างเราใช้ใช้คำพูดว่าลักษณะอาการอาการไม่เที่ยงเราพูดอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับแบบ มันกำลังสื่อว่าตัวสภาวะนั้นน่ะแสดงอะไรอยู่ แต่ว่า จริงๆก็คือ ก็คือใส่ใจในสภาวะนะและรู้ถึงลักษณะ อ่าใช่แต่นี้ บัญญัติคำว่าอาการกับลักษณะเนี่ยคุณจะให้ให้เข้าใจกันให้ดีเดี๋ยวจะงงครับ อย่างที่ตอนแรกที่อาจารย์พูดถึงที่ถามบอกอาการถ้าจะพูดเลยว่าอาการเนี่ยเป็นปรมัตถ์ ตอนแรกใช่ไหมที่อาจารย์ผมที่ผมพูดถึงอาการ
อาการ
อ่าอาการ
ใช่ไอ้ที่อุปัจจยสันตติที่อาจารย์แขกถามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อันนั้นเขาถามถึงรูปปรมัตถ์ไง
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีลักษณะที่ไม่เที่ยง
ครับ ครับ
เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตรงอาการที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตากับไอ้อุปัจจยสันตติเนี่ย อุปัจจยสันตติ ถูกสงเคราะห์ว่าเป็นรูปปรมัตถ์เพราะมันก็ไปอิงกับสภาพของรูปปรมัตถ์ และรูปปรมัตถ์มันก็แสดงลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่ที่อาจารย์ต่อบอกว่าไอ้ความไม่เที่ยงน่ะมันไม่มีความไม่เที่ยงซ้อนเข้ามา ใช่ไหม ฉะนั้นไอ้ความไม่เที่ยงมันจะอยู่กับลักษณะของปรมัตถ์เนี่ยพูดตรงนี้นิดนึงนะที่อาจารย์ท่านบอกว่าที่ชื่อว่า เป็นธรรมที่ไม่พึงกล่าวกำลังสืบต่อจากเมื่อกี้นะโยมนะที่บอกว่ามีลักษณะเป็นอารมณ์ไม่พึงกล่าวโดยความเป็นปรมัตถ์ด้วยอำนาจแห่งกามาวจรธรรมเป็นต้น จะบอกว่าไอ้ลักษณะนั้นมันเป็นกามาวจรธรรมน่ะไม่ได้ไอ้ลักษณะนี้นะ นะ เพราะความที่ลักษณะไม่มีอยู่จริง มันไม่มีอยู่จริงโดยปรมัตถ์ มันเป็นลักษณะของปรมัตถ์ไง เพราะเหตุนั้น ภิกษุกำหนดอยู่ ซึ่งสังขารทั้งหลายโดยสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะความที่ลักษณะที่จะพึงถือเอาแต่ละส่วนไม่มีโดยปรมัตถ์คือแยกไปถือเอาเฉพาะส่วน แบบที่ท่านอาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่ นะ ซึ่งจะต่างจากไอ้วิเศษลักษณะ ไอ้วิเศษลักษณะ ที่ใครก็ตามไปเห็นไอ้วิเศษลักษณะเนี่ยจะเป็นการกำหนดได้ว่าอันนี้เป็นรูปนี้อันนี้เป็นนามนี้ เนี่ยเพราะว่าในคราวที่ไอ้นามรูปปริเฉทญาณจะปรากฏเกิดขึ้นแก่พระโยคาวจรนะก็กำหนดรู้ ลักษณะ ที่เป็นวิเศษลักษณะนั่นแหละ แต่ในคราวที่สัมมสนญาณเกิดขึ้นเนี่ย มันจะรู้สามัญลักษณะ ฉะนั้นเพราะเหตุนั้นภิกษุกำหนดอยู่ ซึ่งสังขารโดยสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะความที่ลักษณะที่จะพึงถือเอาแต่ละส่วนไม่มีโดยปรมัตถ์ชื่อว่าย่อมกำหนดลักษณะทั้งหลาย เหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ภิกษุนั้นก็กำหนดลักษณะสามมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และเพราะเหตุที่สังขารทั้งหลายนั่นเองปรากฏอยู่โดยลักษณะไม่เที่ยงเป็นต้น ฉะนั้นสังขารเหล่านั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรสละทิ้งดุจซากศพที่ผูกที่คอฉะนั้น เนี่ยอันนี้คือเป็นการอธิบายว่าที่ออกจากสังขาร โดยมีญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์นั่นแหละ ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่า มันเป็นการแสดงถึงอารมณ์ของวิปัสสนาที่ท่านกล่าวในส่วนเบื้องต้นว่ามันมีคติเป็นบัญญัติ ในฐานะที่พูดถึงลักษณะ แต่ลักษณะนั้นน่ะไม่สามารถที่จะรู้ได้โดยที่เว้นไปจากสังขาร ฉะนั้นเวลาที่แสดง ถึงวิปัสสนาปัญญา ก็เลยกล่าวว่ามีสังขารด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือมีความไม่เห็นความไม่เที่ยงในเป็นต้นในสังขารทั้งหลายก็ต้องกล่าวลักษณะนี้ กล่าวแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> นี่หมดนะ
เข้าใจไหมโยม โยมพยักหน้า แสดงว่าเข้าใจนะ นะเข้าใจว่าจะต้อง นะ รายละเอียดเนี่ยฟังบ่อยๆก็ดีนะ บางท่านอาจจะเข้าใจแล้วเพราะว่าเป็นผู้ที่ฟังมาเยอะบางท่านก็อาจจะเพิ่งฟังครั้งแรกบางท่านเพิ่งฟังได้ไม่มากครั้ง ดังนั้นการส่องเสพธรรมะก็ต้อง บ่อยๆโยมนะเมื่อบ่อยๆแล้วเนี่ยนะเป็นปัจจัยแก่ปัญญาที่จะเกิดขึ้นที่นิพพิจารณา ในรายละเอียดต่างๆเรื่องของญาณนะ เวลาที่ท่านกล่าวเป็นไปเนี่ยนะ ประธานของบัญญัติธรรมทั้งปวงก็คือปรมัตถ์ ส่วนในขั้นตอนที่จะ กล่าวให้เห็นโดยรายละเอียดลงไปลึกๆลงไปอีกนะก็ยังมีสิ่งที่พอจะพูดได้ว่าเป็นบัญญัติที่เรียกว่าตัดชาบัญญัตินะตรงนี้นะแต่ท่านก็ไม่ได้กล่าวให้เห็นว่าเป็นประธาน แต่อย่างไรเสียก็จะ ยังตัดออกไม่ได้ นะเพราะมันมันมีมีบาทก็ต้องมีรูใช่ไหมโยมนะ แต่พอถึงก้าวไปถึงพระนิพพาน มีลักษณะยังไงโยมนิพพานเนี่ย เที่ยงสุข อนัตตาอยู่ดีนะ ตรงนี้มีกล่าวไหม ว่าเป็นบัญญัติ นี่มันน่าคิดตรงนี้เห็นไหมโยม มาเทียบให้เห็นรายละเอียดต่างๆต้องมองข้ามตรงนี้ไปเลยว่าเห็นสภาวะต่างๆอย่างไรเสียปรมัตถ์เนี่ยนะก็เป็นประธานรายละเอียดต่างๆที่จะเห็นประมวลนะสิ่งต่างๆที่มันรวมกลุ่มกันอยู่ แล้วก็เป็นอาการที่แสดงให้ปรากฏแก่ญาณที่เห็นนะ ตรงนี้ก็นะเป็นสิ่งสำคัญของพระโยคาวจรซึ่งอาศัยญาณนี้ดำเนินไปเบื้องหน้า อย่าเข้าถึงมรรคผลนิพพานอันนี้โดยนัยยะที่เข้าใจรายละเอียดต่างๆแต่รายละเอียดยังไม่หมดโยมแต่เวลาหมดแต่แล้วเนี่ยวันนี้ กำลัง เริ่มแล้วอาตมาก็เริ่มจะเห็นในต่างๆนะเยอะเหมือนกันนะ ก็คิดว่าครูบาอาจารย์หลายท่านก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันค่อยๆฟัง
เรื่อง
บางท่านก็มาจากที่ไกลอยู่วันนี้พระเจ้าประสงค์มาจาก อีสานก็มาหลายรูปนะโยมนะมาถึงเมื่อคืนนี้ มาจากอีสานร้อยเอ็ดนะก็ประทัดหนองสะบืนครูบาอาจารย์มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย แล้วก็คิดว่างานนี้จะทำให้นะเกิด ความเข้าใจมากขึ้นในการ เจริญกรรมฐานการปฏิบัติปฏิบัติกรรมฐานหรือเกี่ยวเนื่องการศึกษาปริยัติที่เนื่องกันกับการปฏิบัติ อันนี้น่าจะสมควรแก่เวลาใช่ไหมครับอาจารย์
ครับสมควรแก่เวลานะฮะในช่วงภาคบ่ายบ่ายโมงถึงสี่โมงในช่วงภาคค่ำก็มีอีกนิยมนะ หกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม สิ่งที่จะคุยนิยมเนี่ย กายานุปัสสนา อิริยาบถบัพพะ แต่ที่คุยจบไปนี่ยังไม่ถึง ตอนเย็นไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ก็จะมีการพูดไปตามลำดับคัมภีร์และจะให้เชื่อมโยงว่าและที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ย มันถูกหรือมันผิดยังไง บางคนก็สงสัยเหลือเกินว่าไอ้รูปนั่งมันอยู่ตรงไหน นี่มันอยู่ในนี่แหละโยมเนี่ยรูปนั่งรูปยืนรูปเดินรูปนอน เนี่ยเกี่ยวกับ ข้อความที่ปรากฏในบาลี เราก็ว่าไปตาม สภาวะของเขาเนี่ยเขาจะ ท่านจะอธิบายไปตามลำดับอิริยาบถอะไรเป็นอิริยาบถเป็นยังไงก็จะเชื่อมโยงกับ ข้อความที่ท่านพระอาจารย์บุญมีได้บอกว่าในคัมภีร์ฎีกา บอกว่าอิริยาบถเป็นปรมัตถานุโลม บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในรูปยี่สิบแปดอีกต่างหากปวดหัวเลยทีนี้ เออตกลงแล้วมันเป็นปรมัตถานุโลมแบบไหน ไม่ได้อยู่ในรูปยี่สิบแปด ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรติดตามตอนต่อไปถ้าตอนต่อต่อไปไม่มีก็ปีต่อไป เพราะเรายังคุยกันอีกนาน
นะ
ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ต่อครับ
โยมก็ ได้ฟังท่านอาจารย์มาสมบูรณ์นำเสนอแล้วก็ครูบาอาจารย์มาช่วย เสริมเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน ยิ่งขึ้นไป อาตมาได้เคยศึกษาพระสูตรนะมีหลายๆสูตรที่ มีการฟังธรรมตั้งแต่หัวค่ำยันโต้รุ่ง อาตมาก็ต้องการจะเห็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นในคืนนี้เหมือนกันถ้าไม่จบนะ เพราะว่านั้นมันอยู่ในตำรา แต่อยากให้พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยทำเหตุการณ์จริงให้เกิดขึ้น ส่วนอาตมานะถ้าเหนื่อยอาตมาจะไปพักให้กำลังใจอยู่ที่ห้อง นะอ้าวก็ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์อาจารย์มหาพร
อ่า
แล้วก็อาจารย์มหา อมรชัยที่ช่วยมา เพิ่มเติมเสริมความรู้ความเข้าใจในการศึกษาเล่าเรียน พระศาสนาให้เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายนะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านแล้วก็ อนุโมทนากับครูบาอาจารย์นะก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยในการที่เราท่านทั้งหลายได้แทงตลอดมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านขออนุโมทนา
สาธุสาธุสา
สา ธุ สาธุสาธุ